แฟนบอกน้อยก็ยังเอาคืนไปยิ่งเอาใจนิ้วแต่ใส่ยังไปรวยขอแค่ใส่แบงค่ะบอกแม่นฮักกันก็ได้เลยมันจะเบิกเงินในบัญชีอายผู้มีความหมายว่านางงอ
คนคุมโซเด้อมาเด้อมาเบิ่งลูกศิษย์เจ้าของเด้อ
ว่านางงอ
แม่ตีนปริศนาก็ต้องคือแต่สมจริงเนี่ย
ตุ้ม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 น้ำตา ไหลหุ่นหาทิ้งนอนอา
ไปต่อไปต่อ บอต้องทำ L เจทีก็ต้องทำ
แฟน
L ไปต่อ
เลยเอาใจ มองทำไมเลยเราหันไปเอาใจเขาแทน แฟนบกน้อยก็ยังเอาคืนไปยิ่งเอาใจแฟนบกน้อยก็ยังเอาคืนไปยิ่งเอาใจนิ้วแต่ใส่ยังไปรวยเพราะได้ใส่แบงค่ะพ่อแม่ฮักกันก็ได้เลยมันจะบอกมันในบัญชีอายผมมีความหมายว่านางงอ ว่านางงอ
ไม่ถือให้
พี่เอิร์ธไปไหนอ่ะพี่เอิร์ธโกดำตาที่หนึ่งโอเค เอาเบิ้งกันแน่จ้า ลองออกไปลองอะไรคนละเพลง
อ่ะตอนนี้มีห้าเพลงอยู่ในนี้
ไม่เพราะสับสนเพลงพอหรือเปล่าฉันภูมิใจหรือเปล่า แล้วยังไม่ อันนี้สงสารก็เลยไม่เล่นเท่าไหร่เอาไว้วันพรุ่งนี้ ไผ่สีเบ้าแล้วก็ไผ่สีมากระซางแบบว่าว่าแต่แต่ แบบไม่ได้กับพี่ก่อนได้
ถ้าถ้ามันง่ายนะแต่มันไม่สะใจอ่ะ
เอาไปหลังอาตี
ออกไหมมัน เออเอาต้องทำให้ได้
โอ้ย
แต่มือดีมือแรกให้แต่ต้องแบบ
ไม่เลย
หมดงามบ่
บ่ดังยืนอยู่หลังกล่อง มันเนี่ยในเหมือดอยู่กลาง
กับกับกับการทำท่านี้คืออะไร เล่นหน้าเล่นตาใช่ไหมเล่นหูเล่นตาใช่ไหมต้องเล่นนะ
โอเค
การเล่นหน้าคือหนึ่งในท่าถูกต้องไหม
หนึ่งสองสาม
เจ้าสีเดช หน้าหน้านิ่งไม่ชัดทำบ้าเลยทำเป็นแบบ
ตรงๆเนี่ย
ไปเลย อ่ะ blocking ใหม่อีกรอบไหม
อ่ะเดี๋ยวเอาล็อกที่ก่อนเก็บลายก่อนแล้วหน้าก็เอาเอาลายก่อนตอนนี้
ไงปะ
รถเลย โอนไปพี่น้อง วันนี้ใครอยากดูกลุ่มปิดเข้ากลุ่มเลยนะ
มันคืออันอันนี้บ่ขึ้นหมดแต่ว่าอันนี้เครื่องอื่นขึ้นหมดเป็นบ่
ขึ้นอยู่เด้
อันนี้บ่ขึ้น
ตัวตะกอมต้องขึ้น
อันนี้คอมเมนต์บ่ขึ้นไงบ่ขึ้นคอมเมนต์
บ่ขึ้นต้องนี่
คำมันไปอีหลีเลย
มาถึงพัทยาแล้วจ้า
มันมันเล็กเกิน
ก็บอกว่ามันหลุด
เออมันมันเล็กเกิน
เน็ตหลุด
ข้างในด้วยเนาะ หรือว่าเอาเอาข้างล่างเข้าข้างในดีกว่า แมน
ปากทางเข้าเขาตา
พอมันต้องได้ปะนั้น
ยา
เยี่ยกว่าอยู่
เออเสร็จแล้ว
ตลาดน้ำตลาดปะ
ใช่
ตลาดนี่ยังมันเป็นร้านนี่ยัง
แต่ว่า ที่เป็นตลาดดิ
สวรรค์ ทันไหม
บ่เห็นว่ามันตลาดหยังบ่เห็นเลย
อันนี้สวนสนใช่ไหมหรือว่าเส้น
สองร้อยไผ่สีเบิงพะนะ
เอา
กระหาเพิ่งมือแรงดิล่ะ
เอาเบิ่งมาแรงเด้อ
โอ้
บ่สวยดอกบ่สวย
เนี่ย
เขาเป็นคนคนปกติแล้ว เวอร์ชันเมื่อกี้ มึงก็อย่าเบิ่งที่เราบักปอบ
อืม
แล้วได้สวนอีกไหมตอนสุดท้าย
เขาขายสองร้อยห้าสิบบาทเขาจะขายดีก็
อ๋อ
ขายเป็นซีซ่าฮาลานเหมือนตัว เวอร์ชันเป็นคนดี
ลองลองก็ได้
เอาก็รอดูตอนเย็นนะคะพี่สองร้อยบาทจะมีคนดูหรือเปล่า
อย่าลืมถ่ายดูโอ้ยถ่ายถ่ายดู
พี่รอดูตอนเย็นนะ
เสียงสองเสียงสอง
พี่รอดูตอนเย็นนะแบบ
เออ
พี่เนียนมาอย่างนี้ไม่ได้นะ สองร้อยใครจะเข้าไปดู ไม่เป็นไรจ้าก็เหมาะสำหรับคนที่เขาอยากดูถ้าเวอร์ชันเวอร์ชันแบบไม่ดี เขาเบิ่งเรื่องของมึง
ไปแต่งแล้วเบิ่งกัน
เออ บักเก้าเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าสิบเก้าเติมบาทหนึ่ง
ไปยัง
ไปเบิ่งเอา
อันนี้เป็นเลยนะแบบว่า
จ้า สวัสดีจ้าเห็นไหมล่ะ
ได้ไหม
หนึ่งพันกับเบิ้งนี่เห็นบ่นี่
เห็นไหมล่ะ
มือมาต้องไป
อันนี้ FC ตัวยงเจ้าเบิ่งเจ้าจะหาคนแรก
บอ
บอกอย่างละสองแปดหมดเลย
มาเชิญเชิญ เชิญแล้วมาแม่
หาหาคนแรก
หาคนเลย เสียงบอสเบาปะนะ
แม่มา
ดูไม่บอก
เดี๋ยวฟังก่อน
คนหักเจ้าคือหยังนี่
บอกยุติ
บ่เบานะมันดังอยู่
เบา
อันนี้เยอะเลยนะ
ถอดเข้าใหม่ถอดแล้วดึงเข้าใหม่
ตอนนี้ก็เป็น
แม่นบอกสวัสดีครับถ่ายรูปไหมครับเชิญเลยครับมา
มาพี่พี่
มันมันอาจจะเชิญกัน
ขอส่งน้ำหน้าอีกรอบ
มาก่อนได้ก่อน
ไปรถเพลงเดียวเลย
เดี๋ยวมาก่อนได้ก่อนเด้อเดี๋ยวให้ข่อยเฮ็ด
เอาข้างๆเอาข้างๆ
วิดีโอแน่นี่พยาบาลฟินแลนด์อันนี้ FC โออิชิ
สมน้ำหน้าลงสู่
เบิ่งเบิ่งพยาบาลฟินแลนด์ตั้งแต่หาคนแรกจนเข้าทุกมือนี่
เออ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ข่อยไล่
แม่
ขอขออนุญาตเด้อ
ได้เลยครับ
ไม่ไหวแล้วพาเปล่า
ไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่
แม่เป็นหมู่กับยายนกอยู่
บ้าโอ้
จ้า สนิทจนว่ายายนกโทรคุยกันตะกี้น่ะ
อย่าเฝ้า
ที่ดำตาย ขอเว้านำในเด้อเธอ อายยังดี
ขอบคุณนะครับ แม่สวัสดีครับ ไม่ไม่สบมาสะดอก
ฮะ
ไม่ไม่สบมาสะดอก
มา ปล่อยหัวก้อมกลับจากสารคามวันนี้มาฝากลูก
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณหลายๆเธอทิ้งเงินโอนมาให้นะจำได้ปะ
จำได้
เออเออดีใจด้วยนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ดีใจด้วยนะที่ได้ไปกอดลูกวันนี้ ลูกสาว
<laughs> อันไหนอ่ะเขาไม่อันไหน ขอบคุณนะครับ
ที่แอมมามาเตะ
ล่า
เออเห็นอยู่
รีโอเกิดเอ็น
เออโอเคมวนอีกแล้ว
ทำโชว์ใหม่วันนี้
สู้ๆเด้อโลเด้อสู้ๆเอาเป็นกำลังใจให้
ครับ ครับ
อยู่น้ำกัน โอเค เป็นเอ้ย
ฮึบ
เออลงเป็นท่าแล้วลงเป็นท่าแล้ว
จวดมากวันนี้ เครื่องเสียงจวด
ไปหน้าเวทีนะลูก
ฮะ
ให้เอิร์ธไปเต้นข้างล่าง
อีออดเอิร์ดเต้นข้างหน้าไหม
ช่วงนี้เป็นฤดูเลยนี่ชน ไปถามบอ สัมผัสบอ ภาษาอังกฤษไง มาลองไปเบิ้ง ลองภูมิ ถ้าถ้าฟินแลนด์นี่ไปเลยเลย อะไรอะไร เฮ้ย
อันแถวอันแถว เดปากความ
แต่ก็เคยเอาใจพ่อทำไม
มักย่องมักย่อง
เขาแน่ แหวนวงน้อยก็ยังเอาไป
อ๊บอ๊บอ๊บ
แหวนวงน้อยก็ยังเอา
อ๊บ อ๊บอ๊บอ๊บ
นิ้วไปใส่
ใส่ลูกเอกขึ้นลงมือเรา
แหวนขาดแหวนหัวใจเลยเลยมันได้ว่าในบัญชีอายหมูมีความหมายบ่นะ
เฮ้ เฮ้ ตุ๊กตาบาย
ใช่ไหมก็ลองกันให้ลอง เมื่อไร
กำลังห้องหัดกำลังห้องหัดอยู่หัดห้องอยู่
มวนเลยกระแส
เท่าไหร่อีกแล้วแม่
ก็ดัง
เป็นเพราะอะไรวะ
อันนี้อันนี้จบจุ้มจะสวยไหม จุ้มดีกว่าเนาะ เอออันสุดท้ายเดินเข้าดีกว่า
มันนั่งคือป่ะนั่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่อย่างก่อนเดี๋ยวเออเดี๋ยวถอยลงมา
ยังแม่ บัตรสองร้อยใช่ไหมเขาติดไปเท่าไหร่สองร้อยเนาะ
ลงมาทางนี้เออ ขึ้นไปขึ้นไป เข้ามา
แมนครับ
ที่เหลือเข้ามาจุ้มจุ้มสิ
เอาฉลากมาจับชื่ออะไรชื่อไหม
แบมแบมบี้ถอยหลังกับกิ่งไม้ถอยหลัง หญิงเข้ามาใครคู่หญิงเมย่าเข้ามาอ่ะจบสิคะห้าหกเจ็ดปึ้งนี่ชัดกว่าไหม
ข้างหลังใช่ไหม
ข้างเดียวกันหรือคนละข้างสองฝั่งอ๋อ
เพิ่งดังเมื่อกี้จ้ะมัน พวกนี้อาจจะไปซื้อใหม่ใหม่
โอเค
กูเห็นไหมเมื่อคืนของบ้านพี่เจนี่แบบเลือด
เปิดหน้านะ แขนอยู่หลังแขนอยู่ข้างหูเนาะจะได้เห็นหน้าเยอะๆเออ
ชาร์จในตัวได้เลย
มันมีอันนั้นได้ลองเพลงก็ได้นะ
เจ็ดพันบอกมันไปอันอีหอนี่แหละแต่
โอเคมองคนดูจบแบบนี้นะ
แบตเมิร์ดกับชาร์จในตัวเลย
ได้ไหมหรือว่าต้องซ้อม
บ่ต้องถอด เวลาแม่มันจะชาร์จเขาอย่างนี้เลย
อ่ะ เตรียมเตรียมเพลงลีโอเลยนะคะลีโอขึ้นมาซ้อมเลยลูกเอออ่ะ
ลีโอมาค่ะ
ขอขอเดินเข้ามาเอาแค่เดินเข้ามาหากล้วยเอาแค่เดินเข้ามาหากล้วยมาเร็ว
โอเคแล้วเหรอ
อันนี้ถ้าจบ
ฮะ จริงๆอยากอะไรอยากให้อีกรอบหนึ่งซะ
เอาอีกรอบนึงใช่ไหม
เก็บอีกรอบหนึ่ง
อ่าโอเค ขอขออีกรอบนึงนะคะอาจารย์ส่งน้ำหน้านะ จบจบแบบเมื่อกี้นะลูก ถ้าจบเน้นๆเห็นมันพร้อมถ้าอย่างก็พร้อมคอยพร้อมถ้าจบนะลูก
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ
อ่ะจบน้ำหน้าอีกรอบค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
ถ้าตอนจังหวะที่ไม่ได้ก็เน้นหน้าเยอะๆมันจะกบที่เราลืมนั่นเนี่ย
ใช่เน้น อ่ะ
ตอนแรกเข้าใจได้อยู่
ใช่ค่ะททีนี้ขออย่างนี้ได้ไหมตอนนี้เราสองรอบแล้วใช่ไหมขอขอรอบนี้เอาเหมือนจริงที่สุดถ้าไม่ได้ไปต่อให้เอานาเอาตาเด้อลองเบิงสุดท้ายแล้วมา
บาทสองร้อยก็มีคนดูอยู่
อาจารย์ไม่จบก็ได้
สองเราเคยแพงสุดแพงสุดสองร้อยห้าสองร้อยเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
ขอ
สองร้อยหกสิบที่ใส่อ่ะ
ไม่เกินนะเตรียมนะไม่เกินนะแดนนะ
ก็ระยองไงปวกแดงไงเราเล่นอ่ะวันนั้นสองร้อยหกสิบ
เฮ็ดเวอร์เวอร์
วันนั้นสองร้อยหกสิบเขาขายบัตรได้เป็นสามสี่ล้านอยู่
ออกเลยนะออกเลยนะ
คือไอ้คือนิกกี้เนาะ มึงมีกันไหม
ช่วยกันนับนับดังๆก็ได้ช่วยกันด้านข้างช่วยกัน
มึงมีกันไหม คือนิกกี้ปะ
เอาบอสก็ไปนิกกี้อยู่ห้องเรามาอย่าง
เฝ้าเดินนี้สาวผู้หา เว้าน้ำอายอายบ่มอง สูงเพิ่นบอกว่าดีที่น้าที่น้องสาวบ่งงน้องแสนเจ ตบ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 น้ำหน้า อยากเป็นบ้าเขาเอง หาที่ลีออรอจนแม่เขาดีจนเขาบ่าวบอกแพ้ คนจนแพ้บ่มีกระถางตายยังบ่อยู่คนจนแพ้บ่มีกระถางตายยังบ่อยู่เจ้าเอาใจนั่งเอาสู่เจ็บตามยาทรงเจ็บมากลนหนักลวงลงในเจ็บปานใดก็สิทนแห เอานี่ไปแดงคำเกินที่บ่เอิญอายว่าที่คน
อ่าอ่าอ่าเออ สีท่าสีท่า
เกิดมาจนคนอร่อย น้ำตาย้อยอายบ่โกน
สาวลูกเกียรติที่จังหวัดสวีนี่ล่ะ
โอ้คนจนอย่างน้องอายบ่มองการไกลโอ้เท่าไรเสียดราว
คือว่านี่น่าจัง
สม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 ทำนา ไรคุณค่าจริงนะเรา
หัวมันเมื่อยหัวมีสายลม
แรกรักเคยเอาใจพ่อให้ใจเลยเจ้าหันไปเอาใจเขาแทน แหวนงบน้อยก็ยังเอาคืนไปยิ้มเข้าใจแหวนงบน้อยก็ยังเอาคืนไปยิ้มเข้าใจนิ้วใจใสก็ยังไปรวยหมอแท้ใจแรงค่ะบ่แม่นฮักกันก็ได้เลยมันจะมากันในบัญชีอ้ายผู้มีความหมายว่าน้ำนอง ว่าน้ำนองเออ
น้องซีโอไหมลูกมายัง
คือบอลสวีกิหลี สาวลูกเกดอะ ผมมาหน่อย
สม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 น้ำหน้า ไรคุณค่าจริงเนาะเรา แรกก็เคยเอาใจพอทำไมเลยเจ้าหันไปเอาใจเขาแทน แหวนงบน้อยก็ยังเอาคืนไปยิ้มหัวใจแหวนงบน้อยก็ยังเอาคืนไปยิ้มหัวใจ